มาแล้วจ้า บอย ปกรณ์ เผยความสัมพันธ์ เฟย์ พระเอกมาดกวน บอย ปกรณ์ ออกมาพูดเรื่องความสัมพันธ์กับสาวเฟย์ พรปวีณ์ หรือเฟย์ FFK หลังถูกชี้เป้าว่าเป็นคนถ่ายรูปให้สาวเฟย์ที่ยืนโพสท่าชิลริมทะเล จนถูกแซวกันสนั่นโซเชียล ล่าสุดหนุ่มบอย ปกรณ์เผยว่ากับเฟย์จริงๆ คือไม่มีอะไรเลย รู้จักกันอยู่แล้ว ช่วงหลังอาจจะมีการพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น แต่ยังไม่มีอะไร เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง น้องเป็นเพื่อนในกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จัก ก็ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น อะไรที่เป็นเรื่องของอนาคตก็ให้เป็นไปตามนั้น ส่วนเรื่องข่าวที่ถูกแซวว่าเป็นคนถ่ายรูปให้เฟย์ริมทะเล คือฟาง พี่สาวเฟย์ไม่ใช่ตน แค่เวลาคาบเกี่ยวกัน เฟย์ไปเที่ยวกับครอบครัว และตนก็ไปเที่ยวกับครอบครัวเหมือนกัน ได้เจอกัน แต่ไม่ได้นัดกัน หลังจากเป็นข่าวก็ได้มีการคุยกันบ้าง แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไร ใช่สเปคไหม น้องน่ารักดี ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า เอาเป็นว่าถึงจะดับฝันของใครหลายคนในตอนนี้ แต่อย่างที่เฮียบอกจ้า เรื่องของอนาคตก็ให้เป็นไปตามนั้น ก็คอยลุ้นความสัมพันธ์กันต่อไปว่าจะสนิทมากขึ้นหรือเปล่านะ